ประเทศไทย
อยากนอนละไปเนาะพี่น้องเอ้ย อย่าเฝ้าอยากนอนเด้อมาฟังข่าวดีจากป้าแสงจันทร์จากชาวเมืองอุดรธานีสกอน ข่าวดีก็คือว่า คนที่เฮ็ด ให้เมืองอุดรธานีเสียชื่อเสียง ถูกยิ่งพี่น้อง ข่าวร้ายก็คือว่ามันบ่ตายค่ะ แต่ข่าวดีล่าสุด บอกว่าถึงบ่ตายก็เลี้ยงบ่ตู่ว่าสั่นพี่น้อง ดีใจน้ำคนเมืองอุดรธานีบ่ค่ะ บาดนี้ล่ะพวกเฮาสิเว้าอีหยังสิเฮ็ดอีหยัง กะสิบ่มีผู้มาคอย ไล่ขาไล่ตีหมู่เฮาเฮาอยากเว้าหยังเฮาอยากเฮ็ดหยังเป็นประชาธิปไตยเต็มที่ จังสิล่ะค่ะพี่น้อง ลูกน้อง เขาเอิ้นว่าสตาตกไต้คิวลูกพี่สิไต้หยังพี่น้องว่า ลูกน้องนี่สตาตกไต้คิวลูกพี่สิตกอีหยัง คืดเบิ่งดูค่ะสิบ่ตกจากเก้าอี้รัฐมนตรีบ่พี่น้อง พี่น้องทั้งหลาย รัฐบาลนี่ มีแต่สิให้เฮาเคารพกฎหมายมีแต่สิเอากฎหมายมาข่มขู่หมู่เฮา แต่โตเจ้าของนี่บ่เคารพ แสดงว่าบ่เข้าใจคำว่ารัฐธรรมนูญนี่ เป็นกฎหมายสูงสุด ผู้ใดในประเทศไทยนี่จะต้องเคารพหมดบ่ว่าสิเป็นรัฐบาลหรือประชาชนตาดำๆคือเฮา สิว่าเจ้าของ เป็นนายกเป็นรัฐมนตรี สิสั่งได้ทุกสิ่งทุกอย่างบ่แม่นพี่น้อง สิสั่งได้สิเฮ็ดหยังได้ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย ที่ มีในบัญ บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ จัง เอ่อ เขาสิสั่งเฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เขาก็ต้องปฏิบัติ ตามกฎหมายคือกัน พี่น้องคิดเบิ่งดู อยู่ๆกับประกาศพรกฉุกเฉิน ประกาศอีหยังล่ะ เฮาเฮ็ดอีหยัง เฮาใส่ความรุนแรงแบบใดมีแต่เขามาใส่ความรุนแรงกับเฮาเสร็จแล้ว กลับมาว่ามือที่สามมือที่สี่มือที่สามที่สี่มีแต่หมาล่ะบ่แม่นคนดอก พยายามทำลายเฮาข่มขู่เฮาเพื่อว่าสิได้ประกาศพรกฉุกเฉิน แต่พี่น้องอย่าไปย่าน ป้าแสงจันทร์ละว่าจังซี่ ประกาศนี่เพื่อว่าอย่างตีหนีหนีพี่น้องหนีหนี ชาวหน้ามองหันกับปิดถนนชาวหน้ามองนี่กับปิดถนนปิดบ่ได้แล้วข้าเจ้าจะต้องเข้ามาในกรุงเทพเพิ่นก็เลยฟ้าวประกาศพรกฉุกเฉินบ่ให้เขาเคลื่อนไหวมาท่วงหนีเพิ่นซะแล้ว เพราะว่าขณะนี้รัฐบาล รัฐบาลเก้เป็นรัฐบาลเถื่อนบ่ถือกฎหมายแล้ว ผู้ใดก็ตามที่บ่เคารพ ศาล แสดงว่า ผู้นั้นบ่เคารพกฎหมาย มันสิมาอยู่เป็นรัฐบาลได้จังใดเพราะรัฐบาลมีหน้าที่รักษากฎหมาย ให้ทุกคนปฏิบัติตามกฎหมายเจ้าของบ่บ่รักษาแล้วสิไม่ผู้อื่นรักษาบ่ได้ คันว่าเช่าหน้าก็ไปขี่ซอตอแหลกับเขา หาว่าเงินนี่บ่อึดบ่อยากมี แต่ว่า กกตบ่ให้จ่ายนั่นเบิ่งมันเว้าดูมันมันเป็นยังไงมันฟังได้บ่พี่น้องฟังได้บ่ เออมันสิฟังได้ยังไงมันตัวคักๆแล้วนะ ชาวนาทั้งหลาย เดี๋ยวนี้เขาตาสว่างหมดแล้วพี่น้อง จังอยู่เมืองอุดรนี่ว่าเป็นเมืองหลวงของเสือแดง มือนั่นใจแม่นอีตูนซาดบักจตุพรเว้างุกๆอยู่ผู้เดียวด่าคนบ่หอดร้อยคนน่ะเว้าอยู่ผู้เดียวพี่น้อง นี่ละ เขาเอิ้นว่า ขาลงเฮ็ดหยังไปอยู่หม่องใดกับบ่สามารถสิระดมได้แล้วเสื้อแดงเขาก็ตาสว่างแล้วเขามาเอาแต่เงินเท่านั้น มื้อนั้นฮอดประมาณสองทุ่มย่างหนีรวยลายรวยลายแล้ว เอ้า น้องสาวทำทาเป็นเสื้อแดงไปนั่งเบิงน้องสาวทาว่าเอ้าป้าคือสิเมื่อไว้แท้เอ้าเมื่อตัวข่อยได้เงินแล้วนั่นสมลำหนามันบอบาทเนี่ย แล้วมองได้คือกันค่ะ ที่ว่าเฮาเห็นหลายๆที่เพิ่นร่วมจังภาคอีสานทั้งหมดน่ะ มาหมดสิบหกจังหวัดแล้วจังได้ซ้ำนั่นพี่น้องฮอดว่าสู่พวกเฮามองเดียวนี้ เพราะฉะนั้น ฝืนไปจังไดกับบ่ได้ดอกอีนางหลายิ่งลักษณ์ที่ฟ้าวล่าออกไวๆฟ้าวไปหาเที่ยวฟ้าวไปหาแต่งตัวไปหาสำบายใจอยู่มองได้เจ้าก็หิบกะลาไปจักน้อยพันไปบ่ได้ติดคุกพร้อมนี่มันสิยากได้อีหล่าเอ้ย บาทนี่เนาะ พี่น้องทั้งใต้เฮามาหลาย ก็อยากสิเตือนสติจักหน่อยเด้อ เพราะว่ารัฐรัฐบาลนี่นี่เขาบ่มักเด้ บ่เมบ่มักให้คนไปสังเกตน้ำทะเลเด้พี่น้อง ทั้งภาคอีสานของป้านี่บ่มีน้ำทะเลปลอดภัยแต่ทั้งใต้มีน้ำทะเลอย่าหัดไปสังเกตน้ำทะเลมันกระเพื่อมบ่ มันสาดแห้งบ่มันคลื่นใหญ่บ่มันคลื่นน้อยบ่บ่ได้แท้ๆ ตาย เห็นบ่เอกยุทธเห็นบ่ อ่าเพราะฉะนั้น น้ำทะเลอย่าไปเหลียวเบิ่งมันมันสิเกิดสึนามิก็บ่ต้องไปเว้า พี่น้อง เฮาต้องระวังอันตรายอาจจะเกิดบ่รู้ตัวจากการไปสังเกตความกระเพื่อมของน้ำทะเลเด้อพี่น้องเด้อจื้อไว้ทั้งใต้นั่นน่ะ บาดนี้ ขณะนี้รัฐบาลเกิดวิกฤตศรัทธาอย่างใหญ่เว้าอีหยังกับบ่มีผู้เสือ ลองคิดเบิ่งดู จักธนาคารแล้วที่เขาปฏิเสธ ธกสเขาก็บ่ให้มาออมสินเขาก็บ่ให้ มากรุงไทยเขาก็บ่ให้ เพราะอีหยังล่ะพี่น้องว่า เพราะหยังเป็นรัฐบาล สั่งอิหยังก็บ่ได้สิเป็นอยู่หาสแตกอีหยังแม่นบ่พี่น้อง เป็นให้มันเสียเวลาเฮ็ดหยัง อยู่เพื่อสิต่อรถต่อแลไปเรื่อยๆค่าหยังเดียวนี่มีแนวค่ามองใดรัฐบาลนี่บอกได้เป็นหยังว่าค่าหยังจังลาออกบ่ได้ ลองล่าเบิ่งแหน่มืออื่นนี่มันสิมีแนวค่าบ่ อันนี้อ้างนั่นอ้างนี่ อยู่ไปเท่าใดประเทศไทยก็แห่งเสื่อมเสีย บ่แม่นเสื่อมเสียแต่อยู่ในประเทศนอกประเทศเขาก็เสื่อมก็ไปหาเว้าให้ ชาวโลกเขาเข้าใจผิดประเทศไทยเกินจะแม่นเสียศาสตร์เกิดหลายปานนั่นพัน ด็อกเตอร์นั่นด็อกเตอร์นี่ บ่มีประโยชน์หยังกับการเป็นด็อกเตอร์อย่ามาเว้าหลายเหม็นขี้แค้ว เว้าบ่มีศีลธรรมแม่นสิจบสูงปานใดก็บ่มีผู้เชื่อ เพราะฉะนั้น พวกเฮา ต้องร่วมพลังกันอย่าให้คนบ่มีศีลธรรม คนต่อรถต่อแหลคนข่มขู่ประชาชน มาเป็นผู้ปกครองเฮาอีกเฮาจะต้องยืนยันปฏิละปฏิรูปประเทศของเฮาเพื่อที่สิบ่ให้พวก สิงสาราสัตว์ต่างๆเข้าสภาอีกพี่น้อง มื้อนี้เดึกแล้วเว้าเท่านี้สะก่อนเนาะเทิงมันหนาวจ่อยๆมันก็คือถอดผ้าห่มได้เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ